วันนี้เราจะมาแจกสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะครับ เอาไว้ทำขายรวยๆกันไปเลยครับ ก่อนอื่นเราก็เด็ดพริก 4 ขีดก่อนเลยนะครับ
กับข้าว The Fun Factory. กับข้าวกับข้าว กับข้าว กับข้าวกับข้าว
ปอกกระเทียม 4 ขีดครับ
กับข้าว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 ข้าวกับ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 ข้าว
ล้างผักชี 2 ขีดครึ่งครับ
กับข้าวกับ
เคี่ยวน้ำตาลปี๊บ 1 กิโล ใช้น้ำ 3 กระบวยครึ่งครับ เคี่ยวเสร็จก็พักให้เย็นก่อนนะครับ ใส่น้ำมะนาว 4 กระบวยครับ แล้วก็ใส่เกลือ 4 ช้อนนะครับ แล้วก็เอาเครื่องไปปั่นนะครับ ถ้าปั่นไม่หมดก็ปั่นเป็น 2 รอบนะครับ แล้วก็ใส่ผงชูรส 1 ช้อนไปเลยครับ แล้วก็ใส่น้ำปลา 5 ช้อนนะครับ จะได้หอมหอม เสร็จแล้วคือคนให้เข้ากันนะครับ
กับข้าว The Fun Factory. กับข้าวกับข้าว กับข้าว กับข้าวกับข้าว กับข้าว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 ข้าวกับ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 ข้าวข้าวกับข้าวกับข้าว ข้าวกับ กับข้าวกับข้าว
เออ